ไว้นะครับ แล้วก็ใส่เม็ดมะม่วงลงไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับไก่ผัดเม็ดมะม่วง
สวัสดีครับวันนี้นะฮะเราจะมาทำเมนูพิเศษกันนะครับสำหรับเมนูที่ เป็นเมนูที่หลายๆท่านนะฮะอาจจะชอบอยู่แล้วก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับที่นักท่องเที่ยวหรือว่าลูกค้าชาวต่างชาตินะฮะที่มาทานที่ร้านของผมเองนะฮะก็จะชอบเป็นพิเศษนะครับเมนูนี้ชื่อว่าเมนู ไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะครับซึ่ง เป็นเมนูที่สามารถทำได้ง่ายๆนั่นเองนะฮะส่วนจะมีเคล็ดลับอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ส่วนประกอบหลักๆนะครับก็ จะมีนะฮะพริกหวานนะฮะหรือว่า bell pepper นะครับแล้วก็มีหอมนะฮะหอมหัวใหญ่ แล้วก็มีพริกนะฮะเป็นพริกใหญ่นะครับพริกแห้งใหญ่ แล้วก็มีเม็ดมะม่วงนะฮะและสิ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็คือไก่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะจัดการแล้วก็เตรียมอะไรบ้างนะฮะยังไงบ้างนะครับเนาะ ไปดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะล้างไก่นะครับให้สะอาดก่อนนะฮะโดยที่ เราจะ ล้างไก่นะครับ เมื่อเราล้างเสร็จนะครับเราจะสะเด็ดน้ำนะฮะ สะเด็ดน้ำไก่นะฮะให้ แห้งก่อนนะครับเมื่อ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะหมักไก่ก่อนนะครับ โดยใช้ซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาวนะฮะ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับผงปรุงรสเราจะใส่ไปนิดหนึ่งนะครับ ผงปรุงรสนะฮะ เราจะใส่ไปนะฮะ เราจะใส่พริกไทยนะครับ พริกไทยนิดนึงนะครับ นะฮะพริกไทยนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวสูตรเข้มข้นนิดหนึ่งนะครับ นะฮะ เสร็จแล้ว เราจะใส่น้ำมันหอยนะครับ ซอสน้ำมันหอยนะฮะใส่นิดนึงนะครับ
ถามว่าใส่เพื่ออะไรนะฮะ เพื่อให้สีแล้วก็เนื้อของไก่นะฮะ สวยงามนะครับ แล้วก็มี ความ หอมนะฮะ เราก็จะไก่นะฮะใส่ลงไปนะฮะแล้วก็จะหมักไว้นะครับ เราจะหมักไก่แบบนี้นะครับ ประมาณ 15 นาทีนะครับ เราก็จะได้เนื้อไก่ที่เราหมักไว้นะครับ เมื่อครบเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็จะทำการ ย่างนะฮะหรือว่าเราจะทำการปิ้งนะฮะ เพื่อให้เนื้อไก่นะฮะ รัดตัวมากขึ้นนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะย่างก่อนนะครับ ในช่วงที่เรากำลัง ปิ้งเนื้อไก่นะฮะเราก็ทอดเม็ดมะม่วงเลยนะครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะฮะแล้วก็ทอดเลยนะครับ เราจะใช้ไฟนะฮะไฟกลางนะครับในการทำให้น้ำมันร้อนนะฮะเสร็จแล้วก็เราก็เอาเม็ดมะม่วงลงไปเลยนะฮะ เอาเม็ดมะม่วงลงไปนะฮะแล้วเราก็จะ ทำให้เม็ดมะม่วงนะฮะสุก ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะ เม็ดมะม่วงนะฮะ เราจะทำให้เม็ดมะม่วงหอมขึ้นนะครับ โดยการที่เราจะ นะคั่วนะฮะเพื่อให้น้ำมันนะฮะในที่เม็ดมะม่วงเนี่ย ไม่มีนะฮะก็คือเราจะคั่วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะพักนะฮะพักเม็ดมะม่วง นะฮะเพื่อให้เขาระบายความร้อนออกมานะฮะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เม็ดมะม่วงก็จะ อยู่ในสภาพนี้นะฮะ ครับต่อไปสิ่งที่เราต้องเตรียมนะฮะก็คือพริกนะฮะ สำหรับพริกนะฮะเราก็ หั่นนะครับ ในการหั่น เป็นชิ้นนะฮะ เล็กๆนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาเตรียมหอมกันนะฮะ หอมหัวใหญ่นะฮะ สำหรับหอมหัวใหญ่นะครับเราก็จะ ส่วนที่เป็นเปลือกออกไปนะฮะ หัวใหญ่นะฮะต่อไปนะครับเราก็จะมาหั่นพริกหยวกกันนะครับหรือว่าพริกหวานนั่นเองนะครับ หั่นต้นหอมนะฮะเป็นท่อนเล็กๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โดยที่เราจะ ใช้ต้นหอมนะฮะ จำนวนหนึ่งนะครับผม ก็ได้แล้วนะฮะต้นหอม ประมาณนี้นะครับ ครับเมื่อเราได้ไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะไก่ก็ สุกประมาณ 80% แล้วนะครับ จะนำมาหั่นนะครับเราก็จะ หั่นเลยนะครับ ครับ เราจะทำการนะฮะ เอาหั่นเฉพาะเนื้อของไก่นะครับ มานะครับเพื่อที่จะ นำไป ทอดนะฮะ ในการปรุงนะฮะ ก็สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะ คลุกไก่นะฮะกับแป้งมันนะครับ ครับเราก็จะทอดไก่นะครับ พริกนะฮะต่อไปเลยนะครับ เราก็จะสะเด็ด น้ำมันทิ้งนะครับ เราเริ่มต้นผัดนะฮะโดยการที่เรา ทำให้กระทะร้อนก่อนนะครับ เราก็จะผัดนะฮะ ผัดในส่วนของ ตัว พริกหยวกนะฮะเราก็จะใส่พริกลงไปนะครับพริกลงไปนะฮะ เพื่อให้พริกหอมนะฮะเกิดความหอมขึ้นมานะฮะ ใส่ไก่ลงไปนะครับ ใส่ไก่ลงไปเลยนะฮะ ใส่ไก่ลงไปนะครับ ซอสนะครับซอสนี้หมายถึงเป็นซอสที่ซีอิ๊วขาวนะครับ ซอสหอยนางรมนะฮะ ครับ ซอสกระป๋องนั่นเองนะฮะ นะครับแล้วก็ใส่เม็ดมะม่วงลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือ น้ำมันพริกเผานะฮะเราจะใส่น้ำมันพริกเผาด้วยนะครับ นี่นะครับเหล้าจีนนะฮะ เหล้าจีนเราจะใส่นิดนึงนะครับ ต้นหอมนะครับต้นหอมนี้เราก็ใส่ให้พอสวยงามนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับสำหรับ การทำ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับไก่ผัดเม็ดมะม่วง นะฮะ ตัวของไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะฮะ